Next Step Television สถานีโทรทัศน์ครอบครัว ร่วมกับ บริษัท P&T Media เสนอ GPS เส้นทางโฟกัส GPS Cool
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรื่องท่องเที่ยวในอาทิตย์นี้ เราพาท่านผู้ชมไปสัมผัสและชมความงดงามของศิลปะที่ถูกบรรจงสร้างขึ้นมาอย่างละเอียดอ่อน ที่จังหวัดน่าน ณ วัดภูมินทร์กันค่ะ วัดภูมินทร์ตั้งอยู่ใกล้กับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่าน เป็นวัดที่แปลกกว่าวัดอื่นๆ คือโบสถ์และวิหารสร้างเป็นอาคารหลังเดียวกัน ประตูไม้ทั้งสี่ทิศ แกะสลักลวดลายโดยช่างฝีมือล้านนาสวยงามมาก นอกจากนี้ฝาผนังยังแสดงถึงชีวิตและวัฒนธรรมของยุคสมัยที่ผ่านมาตามพงศาวดารของเมืองน่าน วัดภูมินทร์สร้างขึ้นเมื่อประมาณพุทธศักราช 2139 โดยพระเจ้าเจตบุตรพรหมินทร์เจ้าผู้ครองเมืองน่านได้สร้างขึ้นหลังจากที่ครองนครน่านได้6 ปี มีปรากฏในคัมภีร์เมืองเหนือว่าเดิมชื่อวัดพรหมินทร์ซึ่งเป็นชื่อของเจ้าเจตบุตรพรหมินทร์ผู้สร้างวัด แต่ตอนหลังชื่อวัดได้เพี้ยนไปจากเดิมเป็นวัดภูมินทร์ดังกล่าว ความสวยแปลกของวัดภูมินทร์ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็คือเป็นพระอุโบสถทรงจตุรมุขพระประธานจตุรพักษ์นาคสะดุ้งขนาดใหญ่แห่แหนพระอุโบสถเทินไว้กลางลำตัวนาค กรมศิลปากรได้สันนิษฐานว่าเป็นพระอุโบสถจตุรมุขหลังแรกของประเทศไทย ตรงใจกลางพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่4องค์หันพระพักตร์ออกด้านประตูทั้ง4ทิศ หันเบื้องพระปฤษฎางค์ชนกันประทับนั่งบนฐานชุกชี เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ที่ผู้ไปชมความงามของพระอุโบสถนี้ไม่ว่าจะเดินขึ้นบันไดทิศไหนก็จะพบพระพักตร์ของพระพุทธรูปทุกด้าน จิตรกรรมฝาผนังในวิหารหลวงหรือฮูปแต้มเป็นชาดกในพุทธศาสนาและวิถีชีวิตของคนเมืองในสมัยนั้น มีภาพที่น่าสนใจอยู่หลายภาพเช่นภาพเด่นของภาพปู่ม่านย่าม่านซึ่งเป็นคำเรียกผู้ชายผู้หญิงชาวไทยลื้อในสมัยโบราณกระซิบสนทนากัน ผู้ชายสักหมึก ผู้หญิงแต่งกายไตลื้ออย่างเต็มยศ ภาพวาดของหนุ่มสาวคู่นี้มีความประณีตมากภาพนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นภาพที่งามเป็นเยี่ยมของวัดภูมินทร์มีการใช้สีแดงฟ้าดำน้ำตาลเข้มเป็นปื้นใหญ่ๆคล้ายภาพสมัยใหม่
มีกระเป๋าก็ไปกันเดินไปไหนก็ไปกันเราจะมีด้วยกันทุกคน เปิดท้องฟ้าให้กว้างใหญ่นั่งมองดูทะเลไกล
นอกจากนี้เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องราวของพุทธประวัติคันธกุมารและเนมีราชชาดก มีสิ่งที่น่าตื่นเต้นประทับใจ ภาพวาดมีความงดงามมากเพราะบรรยายถึงอารมณ์การแต่งกายของหญิงชาย โดยเฉพาะสามารถถ่ายทอดอารมณ์ชีวิตชีวาและแสดงถึงลีลาอันอ่อนช้อยได้เป็นอย่างดี ภาพเหล่านี้เขียนอยู่บนบานประตู เยื้องไปที่ฝั่งตรงข้ามจะเป็นวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารหรือวัดหลวงกลางเวียง ฐานอยู่ที่หอพระไตรปิฎกใหญ่ที่สุดในประเทศ พระธาตุเจดีย์ช้างค้ำวรวิหารเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุไว้ภายใน นับเป็นปูชนียสถานสำคัญ เป็นเจดีย์ที่ได้รับอิทธิพลทางด้านศิลปะสุโขทัยจากเจดีย์ทรงลังกาคือเจดีย์วัดช้างล้อมนั่นเองค่ะ และวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทยก็อยู่ที่จังหวัดน่านภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่าน อยากรู้ว่าเป็นลักษณะไหนถ้ามีเวลาก็แวะไปชมกันนะคะ ขอบคุณ Honda ประเทศไทยที่เอื้อเฟื้อรถในการเดินทางครั้งนี้ค่ะ
มีกระเป๋าก็ไปกันเดินไปไหนก็ไปกันเราจะมีด้วยกันทุกคน เปิดท้องฟ้าให้กว้างใหญ่นั่งมองดูทะเลไกลจดเป็นความสวยงาม มีรองเท้าเพียงคู่หนึ่งแต่ก้าวบนพื้นแผ่นดินใหญ่ย่ำไป
TIVCT engine, power shift, ESP, activate sync.
Sync.
Any last calls or music requests?
Please say a command. Please say a command.
ให้ทุกคนสัมผัสเทคโนโลยีเหนือชั้นใน Ford Focus 1.6 ลิตรใหม่ <laughs> เกือบทุกคน
ชอบท่องเที่ยว กับสถานที่เที่ยวของประเทศไทย ชอบยานยนต์ พบยนตรกรรมใหม่ๆ ในตลาดประเทศไทย ชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ต ตื่นเต้นเร้าใจกับเกมการแข่งขันที่หลากหลาย ชอบวาไรตี้ยานยนต์ ต้องไม่พลาด วันอาทิตย์ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป
คาดเข็มขัดนิรภัยให้1คะแนน
อ๋อเหรอ ขอบใจจ้า
หยุดให้คนข้าม3คะแนนเลย ไม่ฝ่าไฟเหลืองก็1คะแนน ให้ทางคนอื่นไปก่อนเอาไปอีก3คะแนน
แล้ววันนี้พ่อได้กี่คะแนนจ๊ะ
9 เต็ม 10ค่ะ
เอ๊ะ หายไปไหน1คะแนนนะ
10 เต็ม
วินัยและน้ำใจบนท้องถนนเริ่มต้นได้ด้วยการเป็นตัวอย่างที่ดีโตโยต้าถนนสีขาว
ผมจำวันแรกที่นี่ได้ดี ที่นี่เป็นเหมือนบ้านโรงเรียนแล้วก็ป่าด้วย ผมมีเพื่อนเยอะนี่ก็เพื่อนผมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าชนิดพลังงานความร้อนร่วมนี่คุณหุ่นยนต์ servo robot ส่วนนี่คุณเตาเผาอุณหภูมิสูง
ทุกสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงทุกเทคโนโลยีที่พัฒนาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ของการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเพราะเราเชื่อว่าทุกชีวิตเหมือนอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
สู่มิติใหม่แห่งไฮบริด ที่เครื่องยนต์ iVTEC และระบบมอเตอร์ไฟฟ้า IMA จะประสานการทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อให้อัตราเร่งที่ทันใจ และเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน สมบูรณ์แบบทุกการทำงาน ผสานสู่สัมผัสใหม่แห่งไฮบริด Civic Hybrid ใหม่จาก Honda
ความสุขที่ทุกท่านหาได้บนเกาะภูเก็ต กับรีสอร์ทที่ร่มรื่นริมชายหาด พร้อมสรรพทุกความต้องการ อยู่ใกล้สนามบินภูเก็ต ไม่ไกลจากตัวเมือง สุนทรียภาพของการพักผ่อน กับจันดารารีสอร์ทแอนด์สปาภูเก็ต